สบายดีพี่น้องสวัสดีครับ เกม wherewindmeet คลิปวิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีได้รับ Inner Way Mending Loom จากเควส Ever-Normal Granary สิ่งสำคัญที่ต้องเตรียมคือลูกธนูไฟ เอาไว้สำหรับแก้ puzzle ตำแหน่งของจุด quest ในแผนที่ หรือกดตัว J เลือก quest เพื่อติดตามก็ได้ เดินไปคุยกับ เอ็น พี ซี เพื่อเริ่ม quest จากนั้นกดแผนที่ เดินทางไปตามจุด quest ที่กำหนดเพื่อคุยกับ เอ็น พี ซี เซินอี้หลุน จากนั้นกลับไปคุยกับ เอ็น พี ซี ทหารเพื่อแสดงตาสัญลักษณ์เพื่อขอเข้าไปด้านใน เดินเข้าไปตามทางเพื่อคุย quest กับหัวหน้า ทหาร
Greetings, General Li. Official Shen has authorized me to organize.
เขาจะให้เราเข้าไปตรวจสอบโกดังเก็บข้าว ให้เราตรวจสอบตามจุดต่างๆ
The granary. It's empty. This place is empty too.
ต่อจากนั้นเราจะได้รู้ว่านี่คือกับดัก และต้องสู้กับหัวหน้าทหาร ให้เราจัดการกับเขา เมื่อเราจัดการได้สำเร็จ เราจะได้แผนที่พิกัดที่เราต้องไป ให้เพื่อนๆเดินตามในคลิปได้เลยครับ
Footprints.
เราจะต้องขึ้นไปด้านบนเพื่อเปิดกลไกลิฟต์
Stay sharp. We have to hold that secret passage. No problem. My brothers are still waiting for me back at Jinming Pool to go for a drink together.
เมื่อเราลงมาด้านล่างจะพบกับศัตรูตามทาง กำจัดให้หมดหรือหลีกเลี่ยงถ้าทำได้ครับ
Why are there so many prisoners down here? And why are they after? Stop! Give your name!
หลังกำจัดศัตรูให้เราเก็บกล่องที่อยู่ด้านหน้า และทางด้านหน้าจะพบกับบ่อน้ำที่มีแสงให้เราลงไปในน้ำ
These are really fungi? They call it the Dawn to Dust Blossom?
เราจะตายแล้วคราวหลังอย่าเผลอลงไปนะครับ เดินไปตามทางต่อครับ
So this cave is actually filled with Dawn to Dust Blossom.
จุดนี้เกมจะสอนวิธีการแก้
Light. It's a cave, but it's blocked by vines.
พัซเซิลเปิดทางให้กับเรา เราจะต้องใช้ธนูไฟในการยิง
Can't get through.
ดอกไม้ทำตามคลิปได้เลยครับ
The vines blocking the cave are
เมื่อเราเข้ามาด้านในเราจะเจอกับศัตรูให้เราจัดการ จุดนี้เราจะต้องยิงดอกไม้จะมีอยู่สองดอก เดินไปตามทางต่อครับ เราจะพบกับศัตรูระวังด้วย เดินไปตามทางต่อ เดินไปตามทางต่อครับ เราจะพบกับศัตรูระวังด้วย เดินไปตามทางต่อ จุดนี้เกมจะให้เราตรวจสอบ เราจะพบกับดอกไม้สองดอกให้เราใช้ธนูไฟยิง จะเป็นการเปิดเส้นทางกระโดดให้เรา เดินไปตามเส้นทางในคลิปได้เลยครับ
Speak up! Who else is here?
It's been over ten years. Official Shen is innocent. Let him go.
Have a good look at your situation. Side with Lord Zheng, and you can guarantee that your family will survive.
We can't let him mess up Lord Jun's plan!
What? Another accomplice?
We can't let them get away when they know the secret!
หลังจากที่เราจัดการทหารได้ครบ ให้เราคุยกับ เอ็น พี ซี เพื่อเปิดเส้นทางต่อไป ด้านในจะพบกับศัตรู เปิดประตูสู่ด้านในและเดินตามทางต่อไป
It's all vines and blue flowers behind the door. Could the real master of grain be trapped inside? Gotta get to higher ground and clear the vines off the water wheel.
ตรงนี้ เราจะต้องยิงดอกไม้ให้ครบสามดอก ทำตามในคลิปได้เลยครับ ให้เราเดินไปทางซ้ายจะมีทางเข้า
Look at this banner. The transport workers are from heaven. Look at this banner. The transport workers are from Heavenfall.
เดินไปตามทางในคลิปจะพบกับศัตรู ตรงนี้ให้เราเปิดกลไกจะมีดอกไม้สามดอกให้เราใช้ธนูไฟยิงตามในคลิปได้เลยครับ ประตูด้านล่างจะเปิดออกให้เราเข้าไปและเดินไปตามทาง เราจะพบกับ เอ็น พี ซี เซินอี้หลุน หลังจากเราเปิดกล่องเสร็จให้เรายิงดอกไม้ด้วยธนูไฟตามในคลิปได้เลยครับ จากนั้นให้เราคุยกับ เอ็น พี ซี เซินอี้หลุน
Young Wanderer.
แล้วเดินตามเขาไป
You're Shenilun?
Yes.
เราจะถูกตัดเข้าสู่เหตุการณ์ในความทรงจำให้เราเดินไปตามทาง
How can that be? I was only trying to help. Dead.
Dead. All dead.
It's you. Your kindness got us all killed.
All gone. All gone. Everyone. Everyone gone. Gone.
Gone. Arwan.
Master's gone. Mother's gone. I'm gone too. The worthy dead while the wicked breathe. How's that right? You wanted to protect the innocent. What about us? Should we be sacrificed?
Should we be sacrificed?
จากนั้นเราจะต้องต่อสู้กับบอสเจิงเออร์ จะตัดเข้าสู่ฉาก cutscene บอสตัวนี้วิธีการสู้อาจจะไม่ยากนัก จะมีจังหวะที่บอสสามารถ parry การโจมตีของเราได้ เพื่อนๆสามารถดู mechanic การโจมตีของบอสได้เลยนะครับ แต่หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนุกกับการท้าทาย mechanic บอสก็สามารถกดข้ามช่วงนี้ได้เลย
There. There. Why? Let the good die while evil thrives. Rise.
Rise.
เมื่อเราชนะจะตัดเข้าสู่ฉาก cutscene เมื่อจบ cutscene เราจะได้รับไอเทมปลดล็อก Inner Way Mending Loom จากนั้นให้เราไปคุยกับเจิงเออร์ ตัวละครจะถูกวาร์ปออกมาด้านนอก และเป็นการเปิด dungeon boss Ever Normal Granary จากนั้นให้เราปรับเวลาเพิ่มไป สอง วันเพื่อทำ quest จบ แล้วให้เราไปคุยกับเจิงเออร์เพื่อจบ quest เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ไม่ยากเลย หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับเนื้อหาของคลิปวิดีโอนี้นะครับ กดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชม แล้วพบกันใหม่กับ BluesCat Channel แล้วเจอกันครับ บาย